นี่นะคะ ตอนเนี้ย PUBG เนี่ยเขามีการเพิ่ม UC นะคะ ถ้าเติมถึงที่กำหนดเนาะ ต้องอธิบายยังไงดีเนาะจะบอกว่า เอ๊ะเป็นการคืน UC ก็ไม่ใช่นะ เป็นการให้ UC เพิ่มซะมากกว่า ตอนนี้นะคะ นี่เลย สูงสุดอยู่ที่ 12,000 UC นะคะ ที่เราเนี่ยจะได้คืนมา หรือว่าได้เพิ่มมาเนี่ย เท่ากับที่เราเติมไปนะ 12,000 UC ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเติมมาครบ 12,000 UC เราก็จะได้เพิ่มมาที่ 12,000 UC นั่นเอง แม่ บอกเลยนะคะ ตรงนี้ไม่รวมโบนัสนะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมแพ็คนี้ให้ดู นี่เลย 1,500 บวกกับ 300 นะคะ ตรงนี้เราจะเติมอันนี้ให้ดูนะ นี่นะคะ แล้วเราก็เติมแพ็คเมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยมาขึ้นให้เราเนี่ยกดรับนะคะ อีก 1,500 UC นั่นเอง รับกันเลย รับกันเลย ว้าว นี่นะคะ อย่างที่บอกไป สูงสุดอยู่ที่ 12,000 UC นะคะ ที่เราเนี่ยจะได้ UC แบบเท่าตัวนั่นเองเนาะ อันนี้นะคะ หมดเขตวันที่ 30 เดือน 11 ปี 2023 นั่นเอง ก็คือสิ้นเดือนนี้แล้วนะ ต้องรีบตัดสินใจกันแล้ว โอ้ แล้วช่วงเนี้ยมีให้สุ่มรถปากานี่ มีให้สุ่มคู่หูโฮล่าบัดดี้ เนี่ย UC ที่เติมช่วงเนี้ยก็คุ้มสุดๆไปเลย นี่นะตึ๊ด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 ตอนนี้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 90,000 UC ใน 90,000 UC นะคะ เขาก็จะเป็นแพ็ค Lucky UC นะคะ ให้สุ่มข้างในอีกนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมขั้นต่ำเนี่ยจะได้ 1,200 UC สูงสุดอยู่ที่ 60,000 UC นั่นเอง ว้าว คุ้มมาก ๆ เลย แล้วเราเนี่ยไปกดรถปากานี่เอาไว้นี่สิ ปัญหา คนไม่มีดวงอย่างเราเนี่ย ยากจริง ๆ เลย โอ้ย หัวจะปวด ไปกดรับคูปองส่วนลดมาละ อีกสักทีสิ โอ้ยผนังต้องเป็นสีทองเท่านั้นน่ะ บวก4บวก5เออ โอ้ย ทำไมอ่ะ เจ็บปวดนะเนี่ย ต้องแบบการันตีเท่านั้นน่ะ โอ้ย โหดร้ายมากเลยนะ ดูสิ มีใครอยากสนับสนุน UC นะคะ สามารถทักมาส่วนตัวได้เลยนะ เฮ้ย เราจะมีโอกาสได้รถกับเขาไหมนะ และเมื่อกี้เราพูดถึงเจ้าโฮล่าบัดดี้ใช่ไหม นี่เลย เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว เขาอยู่ในกล่องนี่นะ นี่ โฮล่าบัดดี้ นี่เลย มีคูปองเนี่ยให้กดรับนะคะในการ login ด้วยนะ แล้วก็ครั้งแรกของวันเพียงแค่ 10 UC สิ่งที่เข้ามาเพิ่มนะคะ จะเป็นในส่วนของ skin เจ้าหมาป่านั่นเอง นี่ อันนี้นะ เข้ามาเพิ่ม มาเป็นชุดนะคะ หรือว่า skin นั่นเองเนาะหมาป่ามีแล้ว ส่วนโฮล่าบัดดี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ จะเป็นในส่วนของ snowman เฮ้ย snowman นี่คุณนะเนี่ยเหมือนเคยเห็นในเกมเลย เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิป ว้าว ครั้งแรกของวัน 10 UC ยังไม่สุ่มดูชุดก่อน เฮ้ย ทุกคน น่ารักเนาะ ว้าว ชุดเจ้าหญิงหิมะครับ จัดปุ้ย อย่าบอกนะว่า นึกว่าไปช่องสุดท้ายอีกแล้ว ชอบไปลงช่องสุดท้ายตลอดเลยอะ โอ้โห หวั่นใจไม่ต่างกันเลย ว้าย ไม่ได้ของเลยแฮะ ใครที่กด 10 UC ครั้งแรกของวันแล้วได้อะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ อยากได้อันเนี้ยจะกินเจ้าหมาป่า ดูเท่มากเลย ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
อุ้ยเธอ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 หิมะหิมะอุ้ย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 ตุ๊กตาหิมะเขาบอกว่าเก็บตัวเล็กๆสี่ตัวใช่ปะ
อือฮึ
เดี๋ยวนะ เก็บก่อนหนึ่งตัว ขอลองก่อนนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเนี่ยเจอตัวที่สาม สาม นี่แล้วก็ตัวที่สี่ เมื่อเราเก็บครบสี่ตัว แล้วเราก็จะ
I got supplies.
มีตัวเล็กๆสี่ตัววิ่งมาหาเราแบบนี้ ว้าว น่ารัก แล้วเราก็มาหาตัวใหญ่ เอามาส่ง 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 เหมือนพาเจ้าอ๋อ น่ารัก แต่เมื่อไหร่จะให้ของอะ
มีคนมีคนมีคน
มันลีลาแป๊บนึง ให้ของละเขาโปรยของออกมาละ